ที่ผมได้มาเขามายืนยันตรงนี้ผมใช้มาถึงนี้7 ปีแล้ว
ค่ะ
คือไม่เคยเปลี่ยนแปลงปุ๋ยได้เลย
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้อันมาดีนะคะก็มาทำรายการอยู่ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังอีกครั้งนะคะวันนี้ก็มาหาคำตอบให้กับนักธุรกิจหรือนะคะ เกษตรกรนะคะที่ทำในเรื่องของอาหารพืชนะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของอาหารพืช เกรสของเราวันนี้นะคะชื่อพี่ธรเดี๋ยวให้แนะนำตัวแต่อยากจะบอกต้นเรื่องก่อนว่าทำไมต้องมาเจอพี่ธรในวันนี้นะคะเพราะนะคะตัวพี่ธรเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นในการใช้ผลิตภัณฑ์อาหารพืช Qplants ของเราตั้งแต่ เมื่อ7 ปีที่แล้วตั้งแต่ยังไม่เป็น Qplants นะคะต้องให้พี่ธรมาเหมือนยืนยันนะคะมา warranty ว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ของอาหารพืช Qplants เนี่ย ใช้แล้วเนี่ยต้นพืชมันไม่โทรมจริงไหมนะคะคืออยากให้เจอผู้ใช้จริงนะคะเราเป็นผู้ผลิตเราก็ต้องมาหาความ warranty หรือว่าความเชื่อใจให้กับนักธุรกิจหรือเกษตรกรนะคะผู้ใช้ผลิตภัณฑ์กับพืชต่างๆนะคะก็วันนี้เดี๋ยวจะให้พี่ธรนะคะแนะนำตัวแบบชื่อจริงนามสกุลจริงนิดนึงค่ะ
ครับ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 ผมนายสุนทรคงเกลียง
ค่ะ
กับเจอเจงคาโย อำเภอปะเลียน
ค่ะ
ตำบลปะเลียนจังหวัดตรัง
ค่ะ
ที่นี้ก็อย่างหมู่บ้านตั้มสุรินทร์
ค่ะ
ครับ
<laughs> นะคะ
ครับตั้งแต่ชายมา ก็รู้สึกมันได้ผลดีและคุณภาพของต้น ของปาล์มก็ไม่ได้เสื่อมโทรมอะไรอย่างนึง
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ผู้ที่ได้รับความไรโรแล้วว่าที่ผมได้มาเขามายืนยันตรงนี้ผมใช้มาถึงนี้7 ปีแล้ว
ค่ะ
คือไม่เคยเปลี่ยนแปลงปุ๋ยได้เลย
อืม
และการได้ผลดี
อืม
อยากให้เจือ
อืม
ถ้าเกิดอย่างสงสัยได้ก็มาหาผมได้เลยแต่ที่นี้ ปานทำสุรินทร์เลย
ค่ะ
ครับ
พี่ธรใช้มา7 ปีกับต้นปาล์มนี่อายุประมาณเท่าไหร่คะที่เรามาเห็นตรงนี้
ครับ 15 ปีได้แล้ว
15 ปีแล้วนะคะการันตีได้เลยว่าไม่โทรม
ครับ ไม่โทรมไม่โทรม
ค่ะ
อยู่ปกติแบบนี้ตลอด
และผลผลิตเป็นอย่างไรบ้างคะ
ดีครับ
ดียังไงคะพี่
มันไม่เคยขาดคอเลย
นี่นะคะเนี่ยการันตียืนยันนะคะไม่ขัดคอต้นพืชไม่โทรมนะคะมีลูกต่อเนื่องเลยนะคะและน้ำหนักเป็นยังไงบ้างคะน้ำหนักของปาล์ม
ครับ เป็นตลอดยืนยันได้ ครับต่อเนื่องต่อเนื่อง น้ำหนักก็ดี
ค่ะคือมันก่อนใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของ Qplants เนี่ยค่ะของเราที่เราลองใช้เนี่ยค่ะ
ที่เก็บไม่เคยถึงเลย
ค่ะ
ได้ประมาณไม่เกิน250 กิโล
โอ้นะคะ
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นเต็มเยอะ
จ้ะ
ได้ถึง700หน่อย
โอ้โหจาก 200
ครับ ตั้ง10ต้น จาก210นะครับ
โอ้โหโอ้โหนะคะนี่คือการการันตีนะคะว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ Qplants เนี่ยนะคะพี่ธรบอกว่าผมใช้แล้วเนี่ยไม่เปลี่ยนใจแน่นอนแล้วไม่เปลี่ยนใจไปยี่ห้ออื่นแน่นอน
ครับ ครับ ไม่เคยใช้เลยยี่ห้อเดิมครับ
ไม่เคยใช้เลยนะคะเคยใช้เป็นพวกปุ๋ยเคมีอยู่แล้ว
เคมีเริ่มต้นตอนแรกๆปลูก
ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นพอใช้เจ้านี้ไม่เคยใช้เลย
อือฮึ
เริ่มต้นจากน้ำก่อนใช่ไหม
อืมค่ะตั้งแต่สูตรน้ำเลยนะคะ
ครับส่วนน้ำมาเลย ครับ
นะคะ เห็นไหมคะว่าความยาว timing นะคะพี่เขาบอกว่าตั้งแต่ใช้เมื่อ7ปีที่แล้วจนบัดนี้ก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจไปยี่ห้ออื่น หรือว่าเป็นปุ๋ยเคมีไม่คิดแล้วนะคะ
ครับครับครับไม่
แล้วเรื่องกลไกราคาน้ำหนักพี่ธรคิดว่ามันมีความแตกต่างกว่าทั่วไปในท้องตลาดอย่างไรบ้างคะ
โอ้ดีครับ
อือฮึ
คุ้มคนที่รู้จักการถือเกิดใช้แล้วนะคุ้มมาก
อืม
สะดวกไปไหนไม่จำเป็นต้องพาคนอื่นไปคนเดียวก็ได้
อ่า อ่านะคะ
สะดวก
นะคะ
เดี๋ยวไปถุงนี้ไหมใส่ได้สบายเลย
สบายสบายสุขภาพดี
เออ ขึ้นควรก็ได้แบบนี้
อ่า นะคะจะไปที่สูงยังไงได้หมด
ได้หมดได้หมดเลย
นะไม่มีผลต่อสุขภาพดีด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
ราคา ไหว
ไหว ถ้าปาล์มราคานี้อันนี้ปุ๋ยนี้ก็ไหว
นะคะ พี่ธรขายโลละเท่าไหร่นะคะ
2.50 บาทนะ
2.50 บาท
นั่นถามเขาได้
จน พี่
พยานมี
<laughs> นะ
ครับ
พี่ธรบอกว่าตั้งแต่2.50 บาท 2.80 บาทจนปัจจุบันนี้
อ่า
12 บาท
ใช่12 บาท
อันนี้ถูกเลยตัวอาหารพืชถูกเลย
อ่า
ท่านใดสนใจนะคะ แล้วก็ต้องการการยืนยันมาดูผลผลิตที่ไร่ของพี่เขาได้เลย ยินดีต้อนรับนะคะ
ได้ได้ได้ครับครับครับ
สำหรับอันกับพี่ธรวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าท่านใดอยากได้ข้อมูลอะไรที่นะคะ อันมาดีทำให้ได้ก็ขอให้ คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ